เติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ไร้รีฟันด์ ต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะมาแนะนำให้รู้จัก เอาไงดี เอาเป็นแนะนำการใช้สร้อยแวนฮอคนะครับ สร้อยตามในเรื่องของวีด มันจะมีจังหวะที่วีดจะได้ อสูรรับใช้ เรียกอะไรก็ตามแต่นะ เรียกว่าแวนฮอค หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ เลไลฟ์เน็กเลต ตัวนี้นะครับ จะสามารถเรียก Death Knight Von Hawk ออกมาได้ ก็ติดตั้งเลยนะ ฮึบ ไว้ตรงช่องนี้ ติดตั้งปุ๊บ ก็เรียกมา มันจะไม่เชื่องนะครับ มันแบบ คือได้มาก็จริง แต่มันจะไม่ใช่สัตว์ มันจะไม่ใช่เพชร ไม่ใช่อะไรของเรา เราก็ต้องอยู่มันอย่างเงี้ย ก่อนอื่นสร้อยนี้ได้มายังไง สร้อยนี้ได้จากที่นี่ครับ ไปที่ลาเวียนชั้น 5 นี่ drop จากวอนฮอก คุณก็ลองเดินมาดูแล้วกันเผื่อมันเจอ เผื่อจะได้เจอมันนะ วอนฮอกจะ เกิดในอีก 4 นาที เดินไปรอที่จุดเกิดมันนะครับ แต่ว่าหลังๆก็มีคนมาดักรอฆ่ามันเยอะนะ ก็ต้อง ใช้ความอดทนซะหน่อย วิธีเช็คจุดเกิดนะครับ วิธีเช็คจุดเกิดก็ ให้ไปที่แมปแล้วก็ดูตรงนี้ เห็นไหม แต่ว่าจุดเกิดที่แน่นอนนะ แน่นอนแล้วนอนแน่คือตรงนี้ เนี่ยคุณยืนตรงนี้ เดี๋ยวแวนฮอกจะเกิดประมาณตรงนี้ แล้วเราก็ยืนตรงนี้ ถ้าแวนฮอกมันเกิดปุ๊บ ถ้ามันสะกิดเรา เดี๋ยวเราก็สะกิดมันคืน นะครับ เกมนี้ก็คือใครได้แปะบอสเป็นคนแรกก็ได้บอสไป เดี๋ยวอยู่รอตีแวนฮอกสักรอบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยลง ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง เนี่ยเกิดแล้ว มันดุอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่แกร่งพอมันเอาตายนะ ผมเคยตายกับมันหลายรอบอยู่นะครับ โอเค สำเร็จละ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ นี่คือแวนฮอก เดี๋ยวกลับไปบารัน ทีนี้การจะเรียกใช้งานสร้อยเนี่ย นะครับ คุณต้องอยู่นอก safe zone นอก safe zone เอาละ คราวนี้เดี๋ยวผมจะตีมันไปเรื่อยๆนะครับ ตีมันไปเรื่อยๆ ดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เพราะว่า ตามในเรื่องของวีดเนี่ย วีดคือเรียกแวนฮอคมาซ้อม ซ้อมจนมันยอมเป็นเบอะ ดังนั้นผมก็จะเรียกมันมาซ้อมเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเป็นเบ จริงๆผมตีมันมา เป็นร้อยครั้งแล้วนะ ก็เป็นร้อยครั้งแล้วแต่เดี๋ยวรอบนี้จะลองตีไปเรื่อยๆนะครับ เอาสัก1,000 ครั้ง พอคุณกดไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วสร้อยมันจะหายไป เห็นไหมว่า มันหายไปจาก shortcut ละ พอหายไปจาก shortcut นะครับ คุณก็มันจะมีเด้งเด้งแดงๆนี้ขึ้นมา ก็กดเข้าไปดูนะ นี่ คุณจะเห็นว่ามันมี combat ที่อยู่ในส่วนของ Other Defeat 500 Van Hawk ตรงนี้ได้ละ ทีนี้เราก็ get reward เอาละ คราวนี้ได้สร้อยใหม่มาละ usable เนี่ยครับ A necklace that can summon Death Knight Van Hawk cannot sell in shop แล้วเราก็ ลองมา use ดูนะ นี่ได้ new mercenary contract เข้ามาดูตรงนี้ <coughs> จะพบว่า Van Hawk จะเลเวลเท่ากับเรานะ150 status ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูดิว่า Van Hawk แรงแค่ไหน เดี๋ยวว่าไปแผนที่ที่ผมเก็บเลเวลอยู่ประจำ เสียงฝนแทรกขออภัยด้วยนะ ก็ฟันอยู่ 400 นะครับ ฟันอยู่ 400 ไม่แรงหรอก ไม่แรง แค่โก้ ทีนี้มาดูว่า เนี่ย remaining time นะครับ อยู่ได้ 1 ชั่วโมง 58 นาที ก็คือเต็มที่คือ 2 ชั่วโมง แต่เลือด 13,000 เลยนะ เลือด 13,000 แทงได้นะครับ deal 150 Physical Attack Over Area Decrease Physical Defense ของศัตรู ลองไปเดินดู ทีนี้เราทราบแล้วว่าแวนฮอคเนี่ยอยู่ได้แค่ 2 ชั่วโมง เราจะเก็บไว้ใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยว่า ถ้าเกิดว่าผม cancel summon แล้วเนี่ย ผมจะสามารถ summon ซ้ำได้หรือเปล่านะครับ เอาละมาดูดิ ผมจะ cancel summon เอากลับไปนะครับ โอเค ถ้าเอากลับไปก็จะสามารถเรียกกลับมาใหม่ได้ แต่ว่าสร้อยเนี่ย สร้อยนะหายไปแล้วนะสร้อยนะหายไปแล้ว เราจะมี แวนฮอคใช้ ก็เรียกใช้ในยามที่จำเป็นในยามที่อยากจะ summon นะครับ ไม่แล้วผมเองก็ยังไม่ทราบนะว่าถ้าหมด 1 ชั่วโมงเอ้ยถ้าหมด 2 ชั่วโมงเนี่ย1ชั่วโมง57เนี่ย เรายังสามารถมีแวนฮอคไว้ใช้ได้อีกหรือเปล่า แล้วถ้ามีมันจะมาจากทางไหน หรือว่าต้องไปหาสร้อยใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้ผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเรื่องราวของ สร้อยแวนฮอคสำหรับเกม Moonlight Sculptor ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ